ซื้อเลขเบิดเท่าใด
อ้าว โอ้ยขึ้นมานำกันสามคนก็จะถึงเหมือนอรดเว้ย อีลา
คุณพ่อคะ
ผม
ย่านุจ๋าตื่นได้แล้ว
ตื่นแล้วลูกพุ่นสแตนบายถ่ายอยู่ข้างเวทีเรียบร้อยแล้ว
เอาตื่นแล้วเหรอ
มาแม่บอสนุ บอสนุ
แดนเซอร์เหยียบฉันอยู่เยอะพึ่ง
พ่อคะ
กับหูงุ้มหัวอยู่
พี่น้องครับมื้อนี้สถานที่แคบเวทีก็บ่ได้ตั้งเต็มนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อนะครับปกติแล้วข้างๆก็สิออกไปอีกสองฟังเนาะครับเนาะ
พ่อจ๋า
จ้า
ย่านี่นอนเก่งคอยดูนะจะจำเนื้อเพลงได้ไหม
เหมือนว่าให้ตัวเองเลยลูก
เมื่อนี้เป็นห้องอาร์ตมากก็เลยง่วงบ่ได้นอนเว้นมื้อนี้
ค่ะ ค่ะน้องอ๊ะอาย สกุณาพรเสียงวิหกค่ะ อีหลาขอฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องชาวกาฬสินธุ์อีกจะคนในเด้อจ้า
อีหลา
ค่ะ
มื้อนี้พี่น้องกาฬสินธุ์บอกว่าอยากฟังเพลงที่อีหลาเคยร้องอยู่ใน TikTok แหม
เพลงอะไรคะ
โอ้ยอย่าเฝ้าเลยตอนนี้กระได โลกของผึ้งไหมลูก
โลกของผึ้งเหรอคะ
แม่น
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวิตยังต้องมีดินรน พึ่งน้อย ตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยชีพผจญ ต้องทุกข์ ต้องทน เพื่อชีพตน และคนรวมเดิน
ก็สวัสดีพี่น้องครับ
ขอบคุณค่ะ
ปาด พึ่งหน่อยอีหลีตอนนี้แหม มีอีกเพลงหนึ่งลูก
เพลงอะไรคะ
ตั๋วแฟนว่าจังได
อ๋อ ตัวแฟนว่าจังได จึงลอยมาได้ทุกวันในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทางบ้านจังได เอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอายังนอบังใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอาย ก็อย่าน้ อายแน่เด้อ ตัวแฟนว่าจังได จึงลอยมาได้ทุกวัน
เฮ้
ในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังได เอางานบางหน้าแม่นบอ หรือเอายังนอ บางใจ ถ้าบอลูกโตนแฟนอาย กะยานน้องอายแน่เด้อตัวลูกว่าจังได จึงเลยไปกินเหล้าทุกวัน ในยามพอนั่งกินกันพ่อบอกลูกคนนี้จังได เอาของแม็กบังหน้าแม่นบอ
แม็กสุริยาอีกแล้ว
หรือเอาพี่แพ้วบังใจ
นั่น
ถ้าบอหรือโตนาอาย กะยานยาวหอยแน่เด้อ ตัวหลานว่าจังได
เอา
จึงเลยโทรหาเขาทุกวัน
อัน
ในยามย่านั่งทับกันย่าบอกหลานคนนี้จังใด
โมโมโม
เอาลุงทหารบังงานแม่นบอ
ว้าย
หรือเอาพี่แม็กน้อยบังใจ ถ้าบอหรือโตนอาอายกะย่านทอนกแน่เด้อ
ตาย
ซื้อเลขเบิดเท่าใด
เอา โอ้ยขึ้นมานำกันสามคนก็จะถึงเหมือนอรรถเว้ย อีลา